สบายดีครับผมสบายดีสบายดีพี่น้องคนเราทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้จำพาสปอร์ตที่วีซ่าเข้าไทยนะครับ พี่น้องตอนทีมงานพี่ๆน้องๆกำลัง เดินทางนะครับ ขอบคุณพี่น้องคนลาวมาเฮาทุกคนที่ใช้บริการเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวนะขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจนะฮะ ท่านใดอยากไปไทยไปเที่ยวไปทำงานนะครับ พี่น้องเรามีรถตู้บริการรับถึงบ้านส่งถึงที่ทำงานนะครับ สบายดีครับทุกคนครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ใช้บริการและไว้วางใจเฮียขาวนะครับผมพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจอยากไปไทยไปเที่ยวไปทำงาน นะครับ พี่น้องเรามีบริการเรามีรถตู้บริการรับถึงบ้านส่งถึงที่ทำงาน อาหารและเครื่องดื่มฟรีนะครับ ผมเป็น บรรยากาศที่เป็นกันเองมากๆ เป็นกันเองที่สุดนะครับ พี่น้อง นะครับอาหารและเครื่องดื่มฟรีนะครับ ผมวันนี้ กับข้าวมื้อเที่ยงเราก็มีน้ำตกหมูนะฮะ น้ำตกหมูข้าวเหนียวนะครับพี่น้องเป็นอาหาร ประจำบ้านเฮาก็คือข้าวเหนียวนะฮะ ขอบคุณพี่น้องทั้งสะหวันนะเขตแล้วก็ แขวงสาละวันแล้วก็แขวงจำปาสักนะครับ พี่น้อง หลายบาทหลายเมืองเลยมานี่ขอบคุณทุกคนที่ใช้บริการไว้วางใจเฮียขาวเนาะบ่ว่าสิ เอิ้นใช้บริการเดินทางนะครับ ไทยลาวลาวไทยหรือฝากเครื่องฝากของนะครับ ตามนี้เลยครับพี่น้องเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวลาวไทยเนาะ บริการรับถึงที่ส่งถึงบ้าน บริการรับถึงบ้านส่งถึงที่ทำงานนะครับ พี่น้องเป็นบรรยากาศที่กันเองมากๆกันเองที่สุดเนาะ